สวัสดีครับมาพบกับอาหยีอีกแล้วนะครับผม วันนี้ ผมก็มี ประเด็น จะมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับผม นะครับลูกค้าหลายๆท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์แฮร์เมตโต้ไปแล้วนะครับผมก็ มีคำถามมากมายนะครับผมก็มีคำถามมากมายวันนี้อาหยีจะมาตอบคำถาม ที่คนถามเยอะที่สุดเกี่ยวกับการใช้แฮร์เมตโต้นะครับผม แล้ว อาหยีรู้คำตอบได้ไงนะครับผมอาหยีรู้คำตอบเพราะว่าหนึ่งผมใช้ประสบการณ์ของตัวเองซึ่งผม ใช้ผลิตภัณฑ์แฮร์เมตโต้มา1ปี7เดือนแล้วนะครับผมในการตอบคือ1ใช้ประสบการณ์ในการตอบ2คำตอบบางคำตอบก็เป็นคำตอบจากทางบริษัทนะครับผมอันไหนเป็นคำตอบจากทางบริษัทแล้วผมเห็นว่าผมมีความคิดเห็นเพิ่มเติมผมก็จะ พูดแย้งเพิ่มเติมนะครับผมนะครับ โอเคนะครับมาพบกับคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับการใช้แฮร์เมตโต้กันเลยนะครับผม คำถามแรกนะครับผม ผมยาวหรือ ผมยาวหรือผมสั้นเกี่ยวข้องกับผมร่วง และถ้าผมร่วงจำเป็นต้องตัดผมให้สั้นเสมอไปหรือไม่ นะครับ คำตอบก็คือนะครับผม ผมสั้นไม่ได้ทำให้จำนวนเส้นผมที่หลุดร่วงน้อยลงแต่ทำให้ดูปริมาณเส้นผมร่วงดูน้อยลงเพราะมีเส้นสั้นกว่าเท่านั้นเอง และการตัดผมสั้นก็ไม่ได้ช่วยให้เส้นผมหลุดร่วงน้อยลง นะครับ สรุปก็คือว่าไม่ว่า จะผมสั้นหรือผมยาวนะครับถ้าผมมันจะหลุดถ้าผมมันจะร่วง มันก็ร่วงนะครับผมแต่กรณีที่เราผมยาวเราตัดผมสั้นเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเรานั้นดูแลรักษาง่ายนะครับผมและอย่างหนึ่งเวลามันร่วงเราก็ไม่เห็นนะครับผมก็ทำให้เราไม่เครียดนะครับผมเพราะว่าเรื่องผมร่วงเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเส้นผมของเรานั้นต้องร่วงจากศีรษะของเราอยู่แล้วนะครับ50 ถึง 100นะครับผมถ้าร่วงไปแล้ว เกิดมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าร่วงไปแล้วไม่เกิดนั่นแหละครับหัวล้านจะมาเยือน <laughs> โอเคนะครับคำถามนี้นะครับต่อไปคำถามที่2นะครับ ทำไมต้องใช้ผลิตภัณฑ์แฮร์เมตโต้ถึง4เดือนนะครับผม คำถามนี้นะครับ ทำไมต้องใช้ผลิตภัณฑ์แฮร์เมตโต้ถึง4เดือนก็เพราะว่าปกติเส้นผมจะยาววันละ 0.335 มิลลิเมตรหรือเดือนละประมาณ1เซนติเมตร ดังนั้น 1-2 เดือนแรกอาจจะยังเห็นผลแบบไม่ชัดเจนจึงจำเป็นต้องใช้ให้ถึง4เดือนเส้นผมจึงจะดกดำขึ้นเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งอาจเร็วหรือ ใช้เวลานานกว่านี้ได้ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละบุคคล ขอให้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งเทคนิคที่แนะนำเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจน โดยถ่ายรูป ก่อนเริ่มใช้และถ่ายรูปหลังใช้แล้วทุกๆเดือน เพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับผม อันนี้ก็คือ คำถามเกี่ยวกับว่าทำไมต้องทานวิตามินเฮเมโตถึง 4 เดือนนะครับผมเหตุผลก็เพราะว่ากว่าเส้นผมของเราเนี่ย จะยาวใช่ไหมครับ มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับผมภายในระยะเวลา 1-4 เดือนเนี่ยเส้นผมของเราเนี่ยมันจะค่อยๆยาวนะครับผม จึงจะสังเกตได้เดือนที่ 4 นะครับผมก็เลยเหตุผลเพราะว่าต้องทานให้ครบ 4 เดือน เพราะว่าเดือนที่ 4 เนี่ยเราต้องสังเกตเห็นเส้นผมของเราแล้วนะครับผมเพราะว่าแต่ละบุคคลนั้นเส้นผมจะยาวช้ายาวเร็วนั้นไม่เหมือนกันนะครับผมสรุปก็คือว่าภายใน 4 เดือนเนี่ยต้องมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับผมนะครับนี่แหละครับเหตุผลที่ว่าต้องทานเฮเมโตถึง 4 เดือนนะครับผมเพื่อเห็นผลที่ชัดเจนนะครับผมถ้าว่า 1 2 3 นี่อาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะว่าบางคนนั้นผมยาวช้านะครับผมโอเคคำถามที่ 3 นะครับผม โอ้คำถามนี้ยอดฮิตครับ ถ้าดื่มเครื่องดื่มเหล้าหรือเบียร์ จะใช้ผลิตภัณฑ์แฮเมโตได้หรือไม่นะครับผมคำถามก็คือว่าถ้าดื่มเหล้า ถ้าดื่มเบียร์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะใช้ผลิตภัณฑ์แฮเมโตได้หรือไม่ คำตอบนะครับผม ใช้ได้นะครับอย่างไรก็ตามเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดขอให้เว้นช่วงห่างระยะประมาณ 1-2 ชั่วโมงหลังดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมของร่างกายนะครับผม คำถามนี้ก็มีคนถามผมเยอะนะครับว่า ถ้าเป็นคนเป็นนักดื่มจะใช้วิตามินแฮเมโตได้หรือไม่ ก็คือใช้ได้นะครับผมแต่นะครับก็คือว่า คุณต้อง ให้ส่างเมาก่อนนะครับก็คือหมายถึงว่าหลังจากที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็ต้องรอระยะเวลา สัก 1-2 ชั่วโมงก่อนนะครับถึงจะรับประทานวิตามินแฮเมโตได้นะครับเพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย มันทานเข้าไปก็คือมันจะไปทำให้เราสูญเสียแร่ธาตุสูญเสียวิตามินในร่างกายนะครับผมนะครับ โอเคนะครับคำถามนี้คือใช้ได้นะครับแต่ต้องทิ้งระยะในการ ที่เราจะกินเนี่ย 1-2 ชั่วโมงหลังจากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้พบกับคำถาม 3 คำถามก่อนนะครับเดี๋ยวยังไง พบกับ คำถามยอดฮิตของเกี่ยวกับไฮเมโต้ ตอนหน้านะครับผมเดี๋ยวตอนนี้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมโอเคนะครับแล้วพบกับอาหยีโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับผม